โอ้โหพี่น้องดูฉากหลังกาแฟของน้าเล็กเนี่ย แหม โหมันสวยมากๆเลย เนี่ย ชายผ้าสีดาฮะ นี่ เป็นเฟิร์นที่ถือว่าสวยงามมากๆเลย เนี่ยวันนี้ จิบกาแฟมุมแบบนี้ มันสุดยอดเลยฮะเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห เช้าแล้วได้จิบกาแฟแบบนี้ มันสุดยอดจริงๆฮะเนี่ย นี่คือต้นชายผ้าสีดา แถมมี กล้วยไม้นะอันนี้ช้างกระ ก็ ออกดอกนะ แต่มันเริ่มโรยไปแล้ว โอ้แต่ได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มันสุดๆจริงๆนะฮะเนี่ย มีความสุขฮะ คือทุกครั้งที่น้าเล็กได้กลับบ้านนะ อันนี้บ้านพี่สาว ได้กลับมาก็เนี่ยแหละ ได้มาอยู่กับธรรมชาติได้มา ดื่มด่ำนะกับธรรมชาติเนี้ย มันแสนจะมีความสุข นี่แหละคนบ้านป่านะ เกิดมาจากดินเกิดมาจากป่าเขาบอกฮะ ได้ กลับมาสัมผัสแบบนี้นะ มันแสนจะสุขใจ เนี่ยมัน กอใหญ่มากๆเลยฮะเนี่ย มีอยู่สองกอแต่ว่า หน่อเพียบนะมันแตกหน่อแล้ว ให้มี เวลาดีๆนะน้าเล็กจะมาแยกหน่อให้เขานะ เขาก็คงทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวน้าเล็กมีโอกาสก็จะมา แยกหน่อขยายหน่อแต่ไม่แน่นะอาจจะร้อนแล้วล่ะ ช่วงที่ ย้ายไปปลูกที่นานะที่ เราจะไปทำ ปลูกบ้านกันที่นั่นนะ น้าเล็กมีต้นไม้อยู่ที่นั่นนะ เอาไปผูกเกาะกับธรรมชาติที่นาเนี่ยโอ้โห สวยงามสุดๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำเป็นโฮมสเตย์นะเนี่ย ให้ ไปสัมผัสกันแบบ ธรรมชาตินะสำหรับที่นา นั่นคือความฝันของเรานะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นการ ปลูกไว้นะ แล้วก็ รอขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ให้มันเพิ่มปริมาณให้มัน โตขึ้นใหญ่ขึ้นขยาย เพิ่มปริมาณเดี๋ยวเราค่อยแยกค่อย อันนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่แหละความสุขของ ครอบครัวของเราฮะได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็ มีความสุข ไม่ต้องเป็นเงินเป็นทองอะไรมากมายละ ได้อยู่กับธรรมชาตินะอยู่กับสิ่งที่เรารักที่เราชอบเนี่ย มันก็สุดยอดแล้ว อ่ะแค่ พูดนี่ก็ มีความสุขอ่ะเดี๋ยวพาดูกันมั้ง ดูฮะมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ พิเศษจริงๆนะ นี่ ที่บ้านพี่สาวฮะ ดูฮะ ต้นปรงในธรรมชาติก็แสนจะสวยสวยจริงๆนะฮะเนี่ย เหมือนเราอยู่ในป่าเลย เนี่ยบอก พี่สาวก็ได้มาจาก น่าจะไปเที่ยวลาวนะก็ไป ซื้อมาปลูกไว้เมื่อ10 กว่าปีแล้วเนี่ย10 กว่าปีแล้วต้นนี้โตช้ามาก แต่ว่าใบของเขานี่โอ้โหงามจริง อันนี้เขาฤาษีนะเล็กก็ มา จัดแต่งไว้ให้พี่สาวเมื่อ ปีที่แล้วนะ เนี่ยตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้ว ก็งามดีฮะเนี่ย อันนี้ก็ ชายผ้านี่ก็มา รื้อแขวนใหม่เมื่อนั่นแหละตั้งแต่ปีที่แล้วผ่านไป1 ปีฮะนะ สวยงามเนี่ย ชายผ้าเขาเนี่ยโอ้โห แบบ เป็นร้อยชายอ่ะคิดดูเนี่ยเล็กๆอ่ะ ยาว2 เมตรกว่า3 เมตรเนี่ย ดูใบของเขาเนี่ยโอ้โหมัน กอแบบใหญ่มาก แถมมี หน่อเล็กๆนะ นี่ แล้วก็จะมี ตรงนี้ คือเรียกว่าสปอร์นะเนี่ย เป็นจุดที่ เกิดสปอร์เพราะพวกนี้ก็จะขยายพันธุ์โดยกัน เนี่ยมีสปอร์ตรงนี้แหละเอาขูดสปอร์แล้วก็เอาไป ขยายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง ในกาบมะพร้าวหรือว่าเลี้ยงใน อะไรว่า ห้องแลบอะ การ เพาะเนื้อเยื่ออย่างนั้นแบบนั้นอะ เลี้ยงขวดเนี่ยให้ห้องแลบเนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวถ้าน้าเล็กมีโอกาสมา ทันช่วงที่เขาแก่เนี่ยเดี๋ยวจะลอง เพาะเลี้ยงดูนะเพิ่มปริมาณโดยการ ขยายแบบ เพาะสปอร์นะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เห็นไหมหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะผ่าเอาไป แยกเป็นอีกหนึ่งต้นได้ เนี่ยตอนนี้มีสาม ดูแล้วมีกี่หน่อมีสามหน่อ เนี่ยสามหน่อสามชายเนี่ยโอ้โห สวยงามสุดๆพี่น้อง เดี๋ยวดูว่าต้นนี้มี กี่ชายหนึ่งหน่อสองหน่อ สามหน่อ กอละสามหน่อถ้าแยกได้ก็คือกอละสามต้นนั่นแหละ คือแล้วก็กล้วยไม้อันนี้ รอเมษานะออกดอกแน่นอนอันนี้เป็นเอื้องผึ้งนะเล็ก ผูกเกาะไว้นะ ส่วนตัวนี้เป็นช้างกระนะก็ออกดอกกันจนโรยแล้วฮะนะนี่ ดอกกล้วยไม้นะออกดอกปีละครั้งนะ นี่ฮะ โอ้โหช่อใหญ่นี่ช่อเนี่ยดอกเขา มันอยู่ในร่มมันก็เลย ดอกก็ไม่ค่อย สีสันแบบไม่ฉุดฉาดเท่าไหร่มันอยู่ในร่มเกินไปนะ แต่ก่อนก็ได้แสงดีฮะแต่บังเอิญว่า มีชายผ้ามาบังไว้หมด โดนบังเดี๋ยวไม่เป็นไรเลี้ยงไว้ก่อน นะ เดี๋ยวค่อยย้ายนะค่อยย้ายที่ปลูก เนี่ย ความสุขของเรามาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละ สดชื่นฮะ แสงยามเช้าเข้ามาเนี่ยโหเนี่ย เข้าฤาษีเห็นไหม มันสวยจริงๆฮะเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ ก็คือต้นจิกนะฮะแต่ว่าต้นจิกนาจิกน้ำเรานี่แหละ หรือว่าสร้อยระยะนะดอกออกสีแดงสวย เนี่ย ก็ ใบก็ร่วงนะแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรนะก็สามารถที่จะ ดูแลได้ สบายๆนะ ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะก็พามาจิบกาแฟกันแบบมีความสุขกับธรรมชาติที่ เนี่ยอยู่ใน บ้านของพี่สาวที่ บ้านตะเมียงนะ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ฮะเนี่ย เสียงรถวิ่งไปวิ่งมาฮะอยู่ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็มาชม ต้นปรงเนี่ย สวยงามสุดๆเลย เพลินอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ไม่อยากกลับเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ